เส้นทางชีวิตที่มองไม่เห็นปลายทาง ในเส้นทางชีวิตของทุกคนย่อมมีโอกาสเข้ามาอยู่เสมอ เธอผู้นี้ได้คว้าโอกาสนั้นไว้ และกำลังเดินไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันผู้ได้พบกับ Atomy และขอบคุณชีวิตที่มี Atomy ชารอนโรสมาสเตอร์ฮออึนชิลค่ะ วันนี้เราไปทำความรู้จักกับชารอนโรสมาสเตอร์ฮออึนชิลกันค่ะ เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า ฉันได้เข้างาน Success Academy ที่คยองจูค่ะ แล้วก็เริ่มทำธุรกิจ Atomy ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนที่เธอไปเฝ้าไข้น้องสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม เธอก็ได้รู้จักกับสินค้า Atomy ค่ะ โฟม cleanser และยาสีฟันของ Atomy ทำให้เธอตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจ เธอบอกว่าตอนนี้ก็ยังจำความประทับใจในครั้งแรกได้อยู่ค่ะ เอ่อ ฉันได้รู้จักกับสินค้า Atomy ที่บ้านของน้องสาวค่ะ ระหว่างที่น้องสาวป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ตอนฉันไปเฝ้าไข้เขา ตอนนั้นฉันเองก็ได้ใช้โฟม แล้วก็ยาสีฟันหลอดสีเหลืองเป็นครั้งแรกค่ะ ในปี สองพันสิบเอ็ด เธอมีลูกสองคนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ก็ยาก เพราะข้อจำกัดด้านการเงินของสามี หลังจากลูกคนที่สองอายุครบหนึ่งขวบ เธอคิดว่าจะกลับไปทำงานพยาบาลอีกครั้ง แต่ในขณะที่เธอกำลังลังเล เพราะข้อจำกัดทางด้านเวลา น้องสาวก็ได้แนะนำให้เธอทำธุรกิจ Atomy ค่ะ ฉันเริ่มชีวิตแต่งงานที่โซลหลังจากมีลูกสองคน ก็มีความสุขดีกับครอบครัวนะคะ แต่ด้วยเงินเดือนของสามีแต่ละเดือนติดลบตลอดเลยค่ะ การที่จะทำงานไปด้วย แล้วเลี้ยงลูกไปด้วยนั้น มันมีข้อจำกัดทางด้านเวลาเยอะมากๆเลยค่ะ คุณแม่ที่ทำงานจะเข้าใจดีค่ะ ในระหว่างที่ฉันลังเลอยู่ ตอนนั้นช่วงวันหยุดปี สองพันสิบห้า ฉันกลับไปเยี่ยมครอบครัว ระหว่างทานข้าว น้องก็พูดพึมพำคนเดียวว่า ถึงเวลาที่ต้องทำแล้วนะ ทำไมยังไม่ทำอีกนะ ซึ่งตอนนั้นฉันก็ได้ยินที่เขาพูดถึงฉันนะคะ แต่ฉันก็ไม่ได้พูดกับเขาก่อนค่ะ กลับมานั่งคิดคนเดียว ลองคิดถึงอนาคต สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ถ้าฉันเป็นพยาบาล กับอนาคต สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ถ้าฉันทำ Atomy เปรียบเทียบทั้งสองงานว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ตอนนั้นฉันก็รู้ถึงวิสัยทัศน์ของ Atomy เลยค่ะ ที่ผ่านมาเธอใช้สินค้า Atomy และรู้ว่าเป็นสินค้า masstige หลังจากฟังแผนรายได้และวิสัยทัศน์ เธอก็รู้ทันทีว่า Atomy คือธุรกิจที่เธอหามานาน เธอจึงเริ่มทำธุรกิจและมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ มีประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนค่ะ แล้วกลยุทธ์ความสำเร็จของเธอคืออะไรกันนะ ค่ะ ศุกร์สุดท้ายของทุกเดือนจะเป็นวันของผู้บริโภคค่ะ จะเชิญผู้บริโภคคนเก่าและคนใหม่ คนที่ต้องการทดลองสินค้าของ Atomy มาที่ศูนย์ เป็นวันที่ให้ผู้บริโภคได้ลองใช้สินค้า Atomy ค่ะ เออใน Atomy เรามีสินค้าหลายหมวดหมู่ใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เดือนนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เดือนต่อไปเป็นอาหาร เดือนต่อไปเป็นของใช้ภายในบ้านจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนแบบนี้ค่ะ เออฉันกำลังดูแลลูกค้าอยู่ค่ะ คนที่อยู่ไกลฉันจะโทรหรือส่งข้อความไปค่ะ ส่วนคนที่อยู่ใกล้ฉันจะไปหาที่บ้าน หรือจะเชิญเขามาที่ศูนย์ค่ะ ฉันก็จะดูแลลูกค้าแบบนี้ค่ะ อืม ธุรกิจเครือข่ายคล้ายกันหมดค่ะ แต่ธุรกิจเราไม่ได้ขายแค่ครั้งเดียวจบ แต่เป็นธุรกิจที่ให้ลูกค้าใช้อย่างต่อเนื่อง เป็นลูกค้าประจำ จะต้องดูแลติดตามพวกเขา จนพวกเขาสามารถซื้อเองโดยอัตโนมัติให้ได้ค่ะ เพื่อการสร้างลูกค้าประจำ ฉันกำลังติดตามผลลูกค้าอยู่ค่ะ เธอทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นใน Atomy ด้วยความเข้าใจและการอธิบายเกี่ยวกับบริษัทและสินค้าของเธอค่ะ เธอกำลังเตรียมตัวด้วยความคิดที่ว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Atomy ค่ะ เธอบอกว่าเธอสัมภาษณ์ลูกค้าตัวต่อตัวเพื่อพิจารณาความต้องการของลูกค้าแต่ละคน ทำให้เธอสามารถสร้างกลุ่มผู้บริโภคจำนวนมากได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้เทคนิคของเธอให้ละเอียดขึ้นอีกนิดกันค่ะ ฉันเป็นคนปูซาน คนที่สนิทสนิทก็อยู่ไกลหมดเลยค่ะ ฉันก็จะส่งรูปให้คนที่อยู่ไกลๆผ่านโซเชียลค่ะ เป็นรูปที่ฉันไปทำงาน หรือรูปสินค้าใหม่ค่ะ แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์การเรียนรู้ ฉันก็จะจัดตารางนัด เชิญเขามาที่ศูนย์ค่ะ <laughs> ฉันยิ้มง่ายค่ะ <laughs> ดู friendly แล้วก็เป็นมืออาชีพด้วย ฉันจะโชว์ความเป็นมืออาชีพด้วยความเข้าใจและเชื่อมั่นในบริษัทและสินค้าค่ะ ฉันคิดว่าต่อให้ฉันไม่พูด แต่มันก็ออกมากับท่าทางและภาษากาย คนรอบตัวฉันทำ Atomy เยอะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาถามฉัน มาขอสินค้ากับฉันค่ะ ด้วยความที่ฉันเคยเป็นพยาบาลด้วย แล้วน้องสาวฉันก็เคยป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ดังนั้นคนที่มีคนรอบตัวป่วย เขามักจะมาถามฉันว่าเฮโมฮิมช่วยอะไรบ้าง ฉันก็เลยบอกว่าเฮโมฮิมช่วยน้องสาวฉันได้มากเลย เวลาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้น ความรู้เก่าตอนเป็นพยาบาล ช่วยให้ฉันอธิบายได้ดีมากๆเลยแหละค่ะ สปอนเซอร์ฉันเหมือน Wonder Woman เลยค่ะ นอกจากเขาจะดูแลลูกดีแล้ว ยังดูแล partner ที่อยู่ทั่วประเทศอย่างดี แล้วคอยมาหาอยู่เสมอเลยค่ะ เป็นคนที่ไปได้ทุกที่เลยค่ะ ถ้าพวกเราทำตามสปอนเซอร์ก็คงสำเร็จได้ พวกเราคิดแบบนี้ค่ะ และทำตามวิธีของเธออยู่ ชารอนโรสของเราเป็นคนที่คิดบวกมากเลยค่ะ แล้วคอยบอกพวกเราว่าทำได้ ทำได้แน่นอน คอยให้กำลังใจเราตลอด ถ้าเราทำตามเธอ ก็คงทำธุรกิจได้ดีแน่นอน และจะสามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Atomy Working Woman ที่เก่งทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้าน เหตุผลที่เธอเริ่มทำ Atomy เพราะเธออยากทำงานที่มีเวลาดูแลลูกๆได้ด้วย เธอไปทำงานพร้อมส่งลูกเก้าโมงเช้าและเลิกงานไปรับลูกห้าโมงเย็น เธอทำ Atomy ด้วยใจที่มุ่งมั่นจากความรักของครอบครัว กำลังคุยเกี่ยวกับสินค้า Atomy กับพวกแม่ๆที่สนามเด็กเล่นค่ะ ถ้าได้เจอแม่ๆของเด็กๆ เรื่องที่แม่ๆกังวลเหมือนกันหมด ก็หนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพของลูกค่ะ แล้วก็สงสัยเรื่องของใช้จำเป็นในบ้านด้วยค่ะ ฉันก็ช่วยตอบปัญหาพวกเขาแนะนำสินค้า Atomy และให้เขาสมัครสมาชิกค่ะ ให้ทุกคนมาใช้สินค้า Atomy มาเป็นผู้บริโภคด้วยกันค่ะ เมื่อคิดถึงลูกๆที่ต้องห่างแม่เวลาทำงาน ยิ่งทำให้เธออยากตั้งใจทำงานนี้มากขึ้น ตอนที่ทำ Atomy บางทีฉันก็คิดแบบนี้ค่ะ ถ้าฉันมีอาชีพอื่นไม่ได้ทำธุรกิจ Atomy แล้วฉันจะมีเวลาได้อยู่กับลูกๆแบบนี้ทุกวันไหมนะ ฉันอยากจะเป็นแม่ที่สามารถสร้างความทรงจำให้กับลูกๆได้เยอะๆเลยค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่เธอมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจ และเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ นั่นก็คือการฟังการบรรยายของผู้สำเร็จนั่นเองค่ะ นอกจากการบรรยายแล้ว เธอยังเข้าร่วมงาน Success Academy และเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อเป็นนักธุรกิจที่สำเร็จค่ะ ฉันตัดสินใจทำธุรกิจในปี สองพันสิบห้า แล้วฉันก็เข้างาน Success Academy เดือนสิงหาคม ตั้งแต่นั้นมาฉันไม่เคยขาดสักครั้งเลยค่ะ และที่โซลฉันก็จะฟังการบรรยายทุกอาทิตย์ ฟังการบรรยายของผู้สำเร็จ แล้วก็ออกไปทำงานค่ะ ศึกษาแนวคิดจิตใจและร่างกายควบคู่ไปด้วย ทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็น ไม่ต่างกับทำงานประจำเลยค่ะ เอ่อ ช่วงแรกไม่มี partner นะคะ แต่พอฉันฟังบรรยายของ leader ฉันก็รู้ว่า อ๋อ ถ้าเป็น leader แล้วต้องทำยังไงบ้าง ต้องออกไปทำงานยังไง แล้วถ้ามี partner จะต้องดูแลเขายังไง และยังได้ศึกษาแนวคิดจากการบรรยายของดรลี และท่านประธานค่ะ หลังจากที่ฉันเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นฉันก็เริ่มนัด partner หนึ่งถึงสอง คน มารวมตัวกันค่ะ มาสร้างฝันด้วยกัน และร่วมทำงานไปด้วยกันค่ะ เออช่วงแรกที่ฟังบรรยายของดรลี ฉันรู้สึกว่ามันยากนะคะ แต่ฟังไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเป็นบรรยายที่สนุกมากค่ะ ตอนนั้นดรลีพูดว่าเราต้องเป็นคนดี ถ่อมตัว และรู้จักฟังคนอื่นพูด ถึงจะประสบความสำเร็จ ตอนนั้นที่ฉันฟัง ฉันค้นพบอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือตอนที่น้องทำธุรกิจแล้วบอกให้ฉันสมัคร ตอนนั้นฉันสมัครเลย ฟังเขาไม่เถียงอะไร นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันเป็น auto sales เอ่อ เรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่ฟังผู้สำเร็จบรรยายก็ทราบว่า Atomy ไม่ใช่ธุรกิจสำหรับคนลำบากเท่านั้น แต่คนที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็สามารถทำธุรกิจให้สำเร็จได้ง่ายๆผ่าน Atomy เธอคิดว่านี่คือกุญแจแห่งความสำเร็จของ Atomy ค่ะ Atomy ที่ฉันเลือกเพื่อหารายได้ ได้เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเป้าหมาย และคุณค่าของชีวิตฉันไปเลยค่ะ ตอนแรกฉันทำงานนี้เพื่อตัวเอง แต่หลังจากมีคนมาร่วมเดินทาง ทำให้เป้าหมายมันใหญ่ขึ้นค่ะ การเข้าระบบและการถ่อมตัวน่าจะทำให้เธอกลายเป็นชารอนโรสฮออึนชิลแบบทุกวันนี้ ชารอนโรสมาสเตอร์ฮออึนชิลผู้คิดบวกอยู่เสมอ เธอก็มีเรื่องที่เศร้าอยู่เหมือนกันนะคะ เวลาถูกปฏิเสธจากผู้บริโภคจะรู้สึกเหนื่อยที่สุดเลยค่ะ ตอนฉันเริ่มทำธุรกิจแรกๆ ฉันพูดแนะนำธุรกิจ พูดเรื่องการสมัครสมาชิก ให้กับผู้หญิงเจ้าของร้านเครื่องเขียนที่อยู่ใกล้ศูนย์ ทุกครั้งที่ไป เขาปฏิเสธฉันทุกครั้ง ฉันเลยทิ้งช่วง แล้วกลับไปหาเขาใหม่ วันนั้นเขาช่วยซื้อแปรงและยาสีฟันค่ะ พอฉันเอาของไปส่ง ฉันก็ให้เขาสมัครสมาชิก ฉันก็อธิบายถึงสิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิกไป ฉันไม่สามารถลืมสีหน้าตอนนั้นของเขาได้เลย เขาทำมือแบบนี้แบบนี้ค่ะ เขาพูดกับฉันว่าพอได้แล้วมั้ง ความรู้สึกฉันตอนนั้นที่เห็นสีหน้า เห็นมือที่เขาทำ สิ่งที่ฉันรู้สึกได้ตอนนั้น ทำให้ฉันรู้สึกเอ่อเวทนาตัวเองมากเลยค่ะ เรื่องนี้น่าจะลำบากที่สุดเลยค่ะ เธอคิดว่าถ้าเชื่อในสินค้า Atomy มากพอ พูดให้ใครฟังเขาคงจะสมัครสมาชิก เขาคงจะซื้อ แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเสมอไป มันอาจจะทำให้เธอเสียความมั่นใจไปบ้าง แต่เธอก็ไม่ได้หวั่นไหว ฉันพยายามไม่แสดงออกค่ะ พยายามยิ้มและจบการสนทนากับเขาดีๆ แล้วก็เดินอย่างเชิดเชิดออกไป เชิดกว่าตอนเดินเข้ามาอีกค่ะ เธอคิดในแง่ดี คิดว่าการเสียศักดิ์ศรีหรือถูกปฏิเสธถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ พลังแห่งความคิดบวกทำให้เธอมีวันนี้ได้ค่ะ เวลาฉันถูกปฏิเสธอย่างที่ฉันเล่า ฉันจะคิดว่าฉันจะต้องไม่เป็นคนนิสัยแบบนั้นเด็ดขาด เวลาฉันได้พบกับผู้บริโภคดีๆ ฉันจะต้องเป็นคนที่ให้ความรู้สึกดีๆ แบบนั้นให้ได้ มันเป็นเวลาที่ฉันได้ไตร่ตรองอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เหมือนกับที่ดอกเตอร์ลีพูดไว้ว่าทำธุรกิจ Atomy ไป พร้อมขัดเกลาให้ตัวเองเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีไปด้วยค่ะ ฉันชอบจุดนี้มากๆเลยค่ะ เธอบอกว่าน่าจะเจอกับ Atomy เร็วกว่านี้ เธอแอบเสียดายค่ะ เพราะอยากให้คนอื่นได้รู้ถึงวิสัยทัศน์ของ Atomy มากขึ้น และได้ร่วมทางเดินไปกับเธอได้มากกว่านี้ค่ะ ในเกาหลีธุรกิจเครือข่ายยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ แต่ฉันอยากสร้างทีมที่ทำงานร่วมกันแล้วสนุก ฉันอยากได้รับการยอมรับแบบนั้นมากกว่า เป้าหมายของฉันคือ การสร้างสภาพแวดล้อมให้พาร์ทเนอร์ทำธุรกิจเครือข่ายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ออโต้ เซลล์มาสเตอร์ ในความคิดของฉันคือ ความรับผิดชอบค่ะ ถ้าคุณปฏิบัติกับผู้บริโภคที่ใช้สินค้า และพาร์ทเนอร์ที่ร่วมทำธุรกิจกับเรา อย่างมีความรับผิดชอบแล้ว ความสำเร็จก็จะมาหาคุณเองค่ะ ฉันจึงคิดว่าสิ่งสำคัญของการเป็น ออโต้ เซลล์มาสเตอร์ คือความรับผิดชอบค่ะ เธอผู้อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังไปกับ Atomy ชารอนโรสมาสเตอร์ฮออึนชิล ขอเป็นกำลังใจให้กับความฝันของเธอด้วยนะคะ